สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหมองสุวรรณนะครับบ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกลในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ แล้วแต่เนาะครับ เห็นไฟมองมองติดหัวนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่แม่นไปหาสิไปหาลักไก่เข้ามาต้มเด้อครับเด้อ อันสิไปพาพี่น้องไปเลาะยามเบ็ดครับผม เบ็ดที่ใส่ไว้วังแรกนะครับช่วงประมาณก่อนหัวครับก่อนค่ำครับ ช่วงใส่เบ็ดนั่นก็โอ้ยบ่ เป็นหายแห้งครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฟ้าฮ้องบึ้มบั่มบึ้มบั่มแหลมาเอ็นเอ็นมาโอ้ย อีหยังครับ มันคือเป็นแนวนี้ นี่ขนาดหนาหนาวเด้นี่ เดือนพฤศจิกายนเลยเด้อครับ มื้ออื่นกะธันวาคมแล้วครับ อันครับ เพิ่นอันนี้ไปที่ไทยเพิ่นก็เอิ้นว่าเดือนหนึ่งเนาะครับเนาะเดือนหนึ่ง ฝนยังตกอยู่พี่น้อง โอ้ เบิดความสิเว้าครับ เอาเรื่องของธรรมชาติครับผม เป็นจะสร้างอุบาทเนาะทำเป็นคนกระสีกระซากข้อลงมาตีเขาอยู่ ศูนย์เว้าแล้วศูนย์ให้ฝน เฮ็ดหยังก็บ่ได้ตาเขาไว้ก็ เปียกอีเล่ ชั่วสีใดครับลำบากลำบนครับผม เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาบ่เฮ็ดก็บ่ได้ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ด มาเลาะยามเบ็ดกันครับผม มาลุ้นยามเบ็ดเบ็ดกันครับพี่น้อง ที่ว่าน้ำฝ่าน้ำฝนเลย บางหันกับค่ายากครับผม ตัวสีได้ออกมากก็เกือบสี่สามทุ่มแล้วครับ ยากยังวันที่ครับยากติดเบา ติดเบาวงเดือนครับที่เฮ็ดไว้ช่วงกระเว้นสองดวง ก็เลยติดไปบางหันดวงนึงยังอีกดวงหนึ่ง ครับรุ่นยามเบ็ดครับผม หลังนี้ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง คุณครับสีสันสดใสดีบอเบ็ดพอใหญ่ไส้ นั่นครับ ถ้าพ่นสีเขียวย่างดีสีเขียว สดใสเนี่ยเห็นแต่ไก่ <laughs> งามซื่อๆปลาบกิน <laughs> มันจะมีประโยชน์อะไร ซ้ำกันล่ะครับตะกี้ไปตกปลาพี่น้อง ซื้อเบ็ดมาขั้นแพงๆครับผม วัดสุดท้ายสู่พวกขั้นละสี่ห้าร้อยบ่ได้ครับ ได้นั่งเบิ่งเขา มันรุ่นหลังนี่พี่น้อง ขั้นละแพงๆได้ได้นั่งเบิ่งขั้นถืกๆเอาขั้นนี้คือดึงจมลงไปแนวนี้ มีอะไรมากินมันหรือเปล่า มารุ่นครับพี่น้องมีโตบ่ หรือแม่นปลาไหลเจ้าเก่าอีกแล้วบ่ ปลาไหลแห่งหลาย มันแม่นอะไร มีอะไรหรือเปล่า โอ้ยดึงลงไปคุณ ปลาไหลเจ้าเก่าแหละพี่น้องแนวนี้ มีแต่ปลายาว ไว้นี่แหละพี่น้อง จังมาเสียบเงี้ยมันครับ เดี๋ยวมันสิเสียเวลาเนาะครับเนาะ มันจะเสียเวลา ไปเบิ่งหลังอื่นดีกว่าเพราะไงไส้ก็ใส่ไว้ประมาณสามสิบกว่าหลังนี่แหละครับ เนี่ยก็เป็นเงี้ยใส่เดือน หาเงี้ยแนวอื่นบ่ได้พี่น้อง เพิ่นว่าแม่งอันยังเกาะ ทากลิ้นหมา ปลาคอมักว่า บ้านพ่อใหญ่ไส้เพิ่นบ่มีทากลิ้นหมาครับ บ่มีอีหลีพี่น้อง เอฟซีท่านใดมีทากลิ้นหมาก็เอามาบริจาคให้พ่อใหญ่ไส้นำมันเด้อครับเด้อ อ้าวหลังนี้จมลงไปอีกแล้วพี่น้องเจ้าเก่า ปลาเน่าครับ บ่บอกก็รู้ อยู่หรือบ่อยู่เท่านั้นแหละครับ มาลุ้นกันพี่น้องนี่ลักษณะนี้มีแต่ปลาเน่าครับ ปลาไหลครับนี่ นี่เบิ่งเพิ่นดึงลงไป มาลุ้นกันครับ อยู่หรือไม่อยู่ โอ้ย พูดอะ ดึงลงไปแผ่นพื้นธรณีพุ่นครับ จมบาดาล ใส่บุญ ใส่บุญ โอ้ ใส่ละตัว นี่ตัวบ่ล่ะ โอ้ โอ้บ่มีหรอกพี่น้อง ดึงมาของซื่อๆพี่ เกี่ยวใส่ผักตบ ไล่กาด ไล่กาดมากๆ โอ้ เนี่ยแห่งว่า อย่าเอามันมาเด้อปลาไหลวะ เอา เอาไว้อีกก้อนพี่น้อง ปดยากปดซ่าของกันสะพื้นสะพื้น ยังยังเป็นยัง ดึงลงไปของว่าสัน หมากเบ็ดผมดวงไงบ่วะ ดวงไงบ่หลวมปากมัน บ่ต้องไปสนใจปลาไหลพี่น้อง เรามาเอาปลาช่อน มาลุ้นพี่น้อง ว่าจะมีตัวหรือเปล่า นี่แหละครับสภาพไม้ สภาพไม้กับหน้าพ่อใหญ่ไส้คือเก่าบ่ได้ไปหากินหม่องอื่นหรอกครับหากินแต่อยู่หน้าเจ้าของ ไปหากินหม่องอื่นก็ คือเก่าครับ หางเทือไปไป ใส่เบ็ดไกลๆไปหากินไกลๆอย่างที่ ลบมาบ่ได้เมียก็จมอีกบาทนี่ โอ้ สู่ทางที่ดีหากินอยู่หน้าเจ้าของเมียบ่จมครับ อ้าวโดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วครับ หนึ่งแต้มอีหยังบุนี่ ไหนเรา คือจังดึงยืบอู้ นี่พี่น้อง อู้ อู้หู นึกว่าตัวน้อยๆบ่แม่นตัวน้อยๆครับพี่น้องบ่แม่น ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อู้ดึงให้กันกับปลาหน่อยนี่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อู้ คุณนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงถุงหมันก่อนพี่น้องเพื่อความปลอดภัย เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มงามๆตัวใหญ่ๆครับผม นี่ครับนี่ครับ โอ้โห ดึงค่อยๆว่าเป็นปลาหน่อยครับผม โอ้ย ไม่ได้แท้สัตว์ไงมันดึงคอยตัวนี้ นี่ครับลงถุงหมัน ปลดในถุงหมันนี่ครับ เพื่อความปลอดภัย โอ้ หยุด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  หยุดนะไอ้โจรใจสาม ร้องเพลงอยู่กลางทงผู้เดียวนี่มันขึ้นเขาละสิว่าพี่บ้า <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนพ่อใหญ่ทรายหนึ่งแต้มสวยๆ อู้ว่าแม่นปลาหน่อยดึงพ่อยองๆนี่ไหม บัดนี้แท้ โอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆ <coughs> I love you ครับพี่น้อง บ่แม่นไอหยังดอก I love you บ่แม่นโควิดโควอยดอก ไปหลุนหลังอื่นครับผมมันเลยหนึ่งแต้มครับผม เฮียใส่เดือนครับ ข้อเสียก็คือว่าบักหอยเชอรี่มันหลายมันก็กินเบิดก่อน หอยเชอรี่กินแหน่ห้างเทือกับปลาเค็งหน่อยปลาคอหน่อยเมื่อดึงมาหลอน หัวขโมยหลาย มาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง จะมีแต้มหรือเปล่า อ้าวมีอยู่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่ ดึงอยู่ครับดึงอยู่ครับ ดึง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  ดึง โชว์สิออก action action สวยๆ ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง สงสัยสิบดตัวใหญ่ดอกคือตัวนี้ อ้าวอีหลี ไอช่อนป๊อก <laughs> เอา ไปให้แมวครับผม พ่อใหญ่ไส้เลี้ยงแมวไว้สักสามสี่ตัวครับ มันถากินน้ำพ่อใหญ่ไส้อยู่ บ่หากับบ่ได้ครับผม ต้องหาอยากหากินซุมือ หากินคนแน่ ไปให้แม่แป้งใส่หม้อแกงเฮ็ดแนวอยากแนวกิน บัดส่วนหนึ่งก็ให้แมวครับผม มันก็ได้ยาได้กินน้ำคนก็ได้กินน้ำ คนก็ได้กินแมวก็ได้กิน เอ้าหลังนั้นโดนพี่น้อง เดี๋ยวครับ นั่นครับพี่น้อง โดนแล้วโดนแล้ว โดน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  โดนแล้วครับ ไหนล่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย ไอ้ช่อนปอก <laughs> ไอ้ช่อนปอก <laughs> เอา พ่อปนครับพ่อได้ปน อย่าหลุดนะ พ่อใหญ่ชายเคยเห็ดปลาหลุด หลายเทื่อแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่หลุด ไม่ประมาท ทางเทื่อบ่ประมาทก็หลุดคือเก่า เบื้องหลังนี่พี่น้อง หลังนี้ว่ายังไง มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับ เป่าเป่าปี้ปี้ หลังนี้คือดึงเข้ามาพี่ ปลาหน่อยดึงมาหลอน ปลาไหลมันหลาย อ้าวโดนอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับ ไอช่อนปอกคือว่าล่ะ ที่เพิ่นดึงเขามาของหญ้าไปบ่เป็นครับผม อาปากเฮ็ดกอวออยู่นี่ นี่ เสียชีวิต เสียชีวิตเรียบร้อย โอ้ใจเสาะ เอาบ่เสียตอนนี้มันก็เสียคือเก่าล่ะพี่น้อง เสียก็สร้างมัน บ่ได้ทราบปนกิจให้มันดอก <laughs> ไปครับ ออกกันมวนๆครับผม มาผู้เดียวบ่เว้ากับบ่ได้หัวครับเว้าผู้เดียวกับหัวผู้เดียว บ่เว้าบ่ได้หัว บ่มีหัวก็บ่ได้ลูก หางเทื่อก็ไปเอาลูกผู้อื่นมาเลี้ยง อย่างนั้นก็มี ยังมีรุ่นต่อไปอีกอยู่พี่น้อง มีรุ่นอยู่ เบ็ดพอยังไส้เกิงเดิงเจงเลียงอยู่ เห็นชัดเจน ชัดเจน ชัดล้านเปอร์เซ็นต์เอ้าหลังนั้นโดนอยู่ครับ หลังนั้นดึงอยู่พี่น้อง ดึงอยู่ดึงอยู่ มีปฏิกิริยาตอบรับ นี่ครับนี่ครับนั่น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  นี่พี่น้อง มาเบิ่ง action เพิ่น นี่ โอ้โอ้เอา เอาเอาดึงโชว์ดึงโชว์ ดึงโชว์ ดึงโชว์ เอ้า หมดเวลาเล่นแล้ว หมดเวลาเล่นหมดเวลาเล่นขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับ ไอช่อนป๊อก ตัวละปน พอได้ปนได้แก้ว พอได้ปนได้แก้ว เป็นนั้นว่าได้สามสี่แต้มแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เงียบ รุ่นต่อไปอีกพี่น้องเหลือเบ็ดบ่หลายดอก พ่อใหญ่ไส้ก็ใส่ไปนี่ น้ำเลาะๆขอบน้องสาพ่อใหญ่ไส้นี่แหละครับ หากินอยู่หน้าเจ้าของ หากินอยู่หน้าผู้อื่นเดี๋ยวเขาว่าตัว บ้านผมเขาห้ามหากินหน้ากันครับ ถ้ากินละเมิดแล้วยังมือเศร้าได้ยินเสียงผู้นี้บ้านโลดประกาศประกาศเพิ่นว่า ประกาศหาโจร โจรก็บ่บอกแล้ว แต่สันสิว่าโจรหมดนะครับ สภาพหมายตอนกลางคืน ตอนกลางคืน เงียบ จากนี้ว่ายังไง มีอะไรหรือเปล่า อ้าวพี่น้อง แนมลงไปคือจัง ใส่เดือนโอ้ย ใส่เดือนยังว่าตัวใหญ่ ผู้ใดมาใส่ใส่เดือนตัวใหญ่ผู้ใด <laughs> ขนาดนี้มันยังแนมบ่เห็นอยู่พี่น้อง หลังนี้ก็ เงียบ ง่วงเป็นเชียบๆเหลือหลังสุดท้ายมาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้นมีไม่มี ปิดฉากอย่างสวยงามบ่ เป่าเป่าปี้ปี้ครับผม จบข่าวแล้วพี่น้องบ่ได้เบิ่งดอกหนังอยากนอน นอนเลยบ่ต้องเบิ่ง เบิ่งแต่ข่าว นี่แหละครับสภาพบรรยากาศกลางคืนหน้าพ่อใหญ่ชายครับผม พูดแล้วครับ หลังจากกลางเว้นบึมบัมบึมบัมบะนี้ตกกลางคืนมากกระจางปางครับผมดวงจันทร์กำลังสวยงามครับ นี่ครับ ดาวก็เต็มฟ้ากาจ้าอยู่พี่น้อง โอ้ยจักมือได้ร่มสีมาครับผมติดบาวไว้อยากแลนแห้ง อยากแลนห้อมใจสีขาดละเย็น ร่มกับบ่มีจักเทือครับผมเพิ่งสิถูกผูกใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์แลนภาคดำบ่ ให้เมียเป็นผู้โยน เขาสิว่าบ้าเนาะครับ <laughs> สรุปกันพี่น้อง นี่ครับ ได้สี่แต้ม ห้าแต้ม ใหญ่หนึ่งนอกนั้นก็ไอช่อนป๊อกครับผม ตัวบางใหญ่ดึงค่อยๆเพราะยุกๆว่ามันปลาหน่อยครับ บัดได้แท้ที่ไหนได้ ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแหละครับที่มอบให้พ่อใหญ่ชายขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม พ่อใหญ่ชายก็พยายามที่ตอบคอมเมนต์เบิร์ดสู่ผู้สู่คนละครับ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้หลายครับผม พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด การทำคลิปต่อไปครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ชายก็สิ เลาะซ้ำนี่เนาะครับ ถ้าเมื่อนอนหอนตัวบาทนี่มันสิเด้อครับผมมื้ออื่นเช้าก็จังมายามใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ